คืบหน้าการดูแลลูกช้างป่าน้องตุลา อาการเจ็บขาค่อยๆเดินน้ำหนักลงขาขวาได้ดีขึ้นค่ะ ยืนพยุงตัวสี่ขาด้วยตัวเองได้ ใช้สองขาหลังได้ยังไม่เต็มที่ค่ะ ยังประคบร้อนบริเวณหัวเข่าขาหลังขวา ให้กินนมผสมธัญพืช เสริมโปรไบโอติกปรับสมดุลลำไส้ โดยตุลามีความอยากกินอาหาร หมอได้เสริมแคลเซียมและวิตามินจำเป็นอื่นๆให้กิน ทั้งนี้ยังเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ จากที่วันก่อนตุลาน้อยยืนเฝ้าหมอเจี๊ยบที่กำลังนอนหลับนั้น วันนี้กลับกันพี่หมอเจี๊ยบเป็นฝ่ายนอนเฝ้าตุลาบ้าง เด็กน้อยหลับสนิทลิ้นห้อยกันเลยทีเดียว พอตื่นนอนกินนมอิ่มแล้วก็เล่นเชือกอวดหมอและพี่ๆใหญ่เลยค่ะ เด็กบ้ายอจะน่ารักแค่ไหน เราไปชมคลิปกันเลยค่ะ ร่วมส่งกำลังใจให้ทีมหมอและเจ้าหน้าที่ทุกท่านในการดูแลน้องตุลาให้หายป่วยแข็งแรงปลอดภัยกันนะคะ ขอขอบคุณคลิปน่ารักน่ารักจากกลุ่ม Save คน Save ช้าง ถ้าสมาชิกท่านใดต้องการสนับสนุนหน้างานเกี่ยวกับการช่วยเหลือสัตว์ป่าเจ้าหน้าที่และจิตอาสาต่างๆ สามารถสนับสนุนได้ที่ Facebook กลุ่ม Save คน Save ช้างได้เลยค่ะ
ไม่ขาดให้มันรู้ไปดิ เออ
ไม่ได้กินนมด้วย มันนอนไป ไม่ได้กินนม
เอา ระวังหน่อยสิลูก
เดินแล้วเดินแล้ว เดินแล้ว เดินแล้ว ลามา
เปิดไว้แล
มาลุกมาน้อนต่อเร็ว
ว เธอกล่อมให้ตุลานอน
เร็ว มาเร็วลาเร็ว
เอาเปิดเร็ว ง่วงก็ง่วงหิวก็หิว นอนเดี๋ยวลูก ไปเดินไป
เนี่ยเล่นคนเดียวเลยนะเล่นด้วย นะเล่นด้วยกัน เนี่ย เอาเล่นอ่ะเล่นเลย ขึ้นมาขึ้นมาเลย ขึ้นมา เล่นจนดำหมดแล้วเนี่ยเชือกเนี่ย ม้วนหมดแล้วเนี่ย เสียงหาง มาเล่นกัน มาเครื่องชักเยอะ เวลาถือถุงไว้
พี่ต่อมาแล้วพี่ต่อมาแล้ว
เวลาชักเยอะไว้ตรงนี้
พี่ต่อ มองว่าใครมองว่าใคร ต่อมาแล้ว
เก่งแล้วที่ เก่งแล้วทีดีแล้ว
พี่ดีแล้ว
มานอนเร็ว
มานอนไปมานอนไปไปไปเดินไป
เออ
<laughs> ขี้แข็งแล้วว่ะ บอกข่าวดีพี่ต้อนหน่อยดิ
เห็นบอกว่าจะล้มตัวตั้งหลายรอบแต่ไม่ยอมนอน มันติดมุมมั่งติดอะไรบ้าง
อืมอืม
คนได้ที่ก็มีความสุข
อืมอืม โชว์ค่ะโชว์ค่ะ แล้วบอกพี่ต้อนหน่อยดิพี่ต้อนมาแล้วนั่นว่าตุลาขี้ดีแล้วนะ
แล้ว
อารมณ์ดีอารมณ์ดี บอกพี่ต้อนหน่อยเร็วตุลาขี้ดีแล้วนะคืนนี้ไม่ต้อง <laughs>
มันดูดน้ำถั่วมันดูดน้ำไปเยอะ
โอ้
แต่ว่าน้ำเรายังไม่เท่าเดิมเลย
เก่งแล้วเก่งแล้ว
แต่เขาเติมกากใหญ่ลงไปเขาก็เลยดูดน้ำเยอะ
อะไรกันเนี่ย
ถั่วนั่นนะ
เอออืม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 
ชอบ
โชว์
สนุกแล้วแหละ
ดูดน้ำ
โอ้มีผู้ชมเยอะด้วย
กายการเข้า
เดี๋ยวให้เหยียบงวงตัวเอง คันงวงอีก
เหยียบตีเหยียบอะไร
มองอะไร ขอตายหน่อย
อืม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 
คืนนี้นอนยาว
น่าจะสเต็ปเดิมเลย
กำลังนอน นอนหน่อยก็นอน
ตุลาหรือพี่ต่อ
เวลาได้นอนทุกคนก็ได้นอน
ใครนอนแข่งกัน
ไม่รู้หรอก คืนนอนจะตายตีคนน่าจะไหวแล้ว
เอ้ยโชว์ใหญ่เลย
นอนไปเลย
เอ้ยเอ
อืมอืมอืมอารมณ์ดีอ่าเออเออเออ
้ย
เออเออ อืม
มันเวลาหูตาสว่างไง ตอนวันมันก็ไม่อย่างนี้นะมันเดินอย่างเดียวนะ
อืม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 คือละเออละ
เออ ช่วงเวลาหากินของช้างเหรอตุลา
อ่า
โอ้คึกน่าดูเลย วันนี้เล่นเป็นหลายสเต็ปแล้ว เอาให้ดีๆนะตุลา ถ้าเชือกพันคอตายนี่
อืมอืมอ่ะอ่ะ เล่นลง
โยน โยน
อืม
เล่นโชว์หมอ
อืม
แสดงว่าเวลามันกินหญ้ามันก็ต้องม้วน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 แล้วก็โยน
มันแล้วก็ตีขา
อืม
จริงๆถ้าไม่ ตี
ตีขา
ให้เหมือนกับว่าให้สะบัดแต่ว่าดีขา
ตีขาก่อน เวลาตีขาก่อนเราทำเอง เป็นที่ตุลาก็ทำเอง
เอาให้ปู่มาเลี้ยงปู่ ปู่มาเลี้ยงเร็ว จะนอนแล้วเร็วปู่มาเลี้ยงเร็ว
ทำไมคุณนั่ง มาเลยปู่เปิดมาดูน้องิเลย
ปู่เป ด
ชอบเล่นมากเลยนะ อืม เล่นโชว์
เล่นต้องอุ้มคนได้
อืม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 
อืม
เอาไม่ออกเตะหูเอาไม่ออกเลย
ดูเธอดูเธอ
เมื่อวานเอาข้าววางบนหลัง งวงไม่ถึง คว้าอยู่นะเอาไม่ออก
โกรธเหรอ
โกรธ เอาไม่ออกเวียงนะ